สวัสดีครับ อยู่กับผมเป้ Steep Family นะครับ วันนี้ครับผมจะมารีวิวสัตว์เลี้ยงครับ สัตว์เลี้ยงของผมเนี่ยมีอยู่สองตัวครับ ตัวหนึ่งอ่ะเป็นเม่น กับอีกตัวหนึ่งฮะอยู่ด้วยกันตลอดเวลาครับ นี่ครับ มันมีชื่อว่า Logitech G เก้าร้อย Chaos Spectrum ครับ โดยที่เจ้าตัวเนี้ยครับมีความสามารถหลายอย่างมาก ก่อนอื่นผมขอปลุกมันก่อนแล้วกันครับ วิธีปลุกก็ง่ายมากครับ แค่นี้ ตอนนี้มันตื่นแล้วครับ แล้วก็พร้อมที่จะไปลุยกันแล้ว เจ้า Logitech G เก้าร้อย ตัวนี้ครับมีความจำดีมากครับ มันสามารถจำค่า ดี พี ไอ นะครับหรือความเร็วเมาส์ไว้ในตัวของมันได้เลย เคยมีปัญหาไหมครับที่สัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยเอาไปเสียบเครื่องอื่นแล้วเนี่ยจำความเร็วเมาส์ไม่ได้ ตัวนี้ครับมันไม่มีปัญหานั้นเพราะว่าเราสามารถจำความเร็วเมาส์ไว้ได้สี่ระดับนะฮะ แบบนี้นะครับ วิธีการใช้ง่ายมาก เราก็แค่เอาเจ้าตัวนี้ครับไปเสียบไว้เครื่องอื่นปุ๊บ เราก็สามารถใช้ได้เลยครับ เข้ากับใครก็ได้ในที่นี้ก็คือเราสามารถเล่นในมือซ้ายหรือว่ามือขวาก็ได้ครับ เพราะว่าเมาส์ตัวนี้ออกแบบมาให้สองข้างเท่ากัน แล้วก็สามารถปรับแต่งปุ่ม macro สองข้างได้ด้วย เดี๋ยวเราจะทำให้ดูครับว่ามันทำยังไง ต่อเนื่องมาจากอันที่บอกว่าสามารถใช้ได้ทั้งสองข้างนะครับ ก็คือเวลาเราเล่นเกมเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยคนที่เล่นเกมสมัยเนี้ยเขาจะไม่ได้ใช้แค่คลิกขวากับคลิกซ้ายแล้วเขาจะมีปุ่ม macro มาด้วยนะครับ อย่างน้อยก็ปุ่มสองปุ่มเพิ่มเข้ามาเวลาเราเล่นเกม MOBA หรือว่าเกมที่มันเป็นเกมที่ใช้ skill เยอะๆก็อาจจะ set skill เอาไว้ได้ หรือว่าถ้าเป็นเกมที่เราเล่นเป็น เอฟ พี เอส อย่างเงี้ยก็จะมีการโจมตีระยะประชิดใช่ไหมครับผมก็จะเซตปุ่มนี้เป็นปุ่มไมค์ปุ่มนี้เป็นปุ่มโจมตีเวลาผมเข้าไปยิงปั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 งก็กดโจมตีระยะประชิดได้ แต่สำหรับคนที่ใช้มือซ้ายเนี่ยปุ่ม macro จะไปอยู่อีกด้านหนึ่งใช้ลำบากมาก แต่ตัวเนี้ยตอบโจทย์ครับ ก็คือเราสามารถเปลี่ยนปุ่ม macro ได้แบบนี้ครับ ดึงออกมาเลยนะฮะเป็นแม่เหล็กครับ แล้วก็เอาปุ่มเจ้าตัวเนี้ย ติดเข้าไป แบบนี้ครับถ้าว่าเราก็จะมีปุ่ม macro ให้ใช้สองข้างเลย ถ้าสมมติว่าเบื่อปุ๊บใช่ไหมครับ เราก็แค่ถอดเก็บครับ แล้วก็เอาตัวเดิมเนี่ยมาใส่ แค่นี้ครับ เมาส์ไร้สายเนี่ยหลายๆคนอาจจะกังวลนะครับว่ามันจะช้ากว่าเมาส์ที่มีสายหรือเปล่า แต่เท่าที่ผมใช้มานะครับ สามสี่ เดือนแล้วเนี่ยไม่เคยมีปัญหาเลยครับ นี่ครับ แถมการเสียบชาร์จของมันนะครับ เราสามารถใช้เมาส์ตัวนี้เล่นต่อไปได้ระหว่างชาร์จด้วย โดยที่ใช้สายไฟเหมือนเป็นเมาส์ที่มีสายปกติเลยครับ เพราะฉะนั้นใครที่กลัวเมาส์ที่ไร้สายเนี่ยก็เสียบสายเล่นได้เหมือนเดิมครับ อาจจะฟังดูทะลึ่งนะครับ แต่ว่า G เก้าร้อย ตัวนี้ครับ อึดทนนานจริงๆครับ เพราะว่ามันเนี่ยชาร์จแค่ สอง ชั่วโมงครับ แล้วก็สามารถใช้ได้ สามสิบสอง ชั่วโมง หรือว่าถ้าเราใช้สีด้วยเนี่ยเป็น gaming เนี่ย มันก็จะใช้ได้ทั้งหมด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ เจ้า G เก้าร้อย ตัวนี้ครับ นอกจากดีไซน์ที่สวยของมันอยู่แล้วนะครับ มันยังสามารถปรับแต่งสีตรงนี้ได้เป็น อาร์ จี บี สิบแปดจุดหก ล้านสีด้วย ก็คงจะเห็นความสามารถพิเศษของสัตว์เลี้ยงของผมกันไปแล้วนะครับสำหรับใครที่มีสัตว์เลี้ยงตัวไหนเนี่ยชื่อรุ่นอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากเพียงเท่านี้ครับใครที่อยากจะได้ตัวนี้ไปเล่นนะครับตอนนี้มีขายทุกที่เลยนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ